คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮโทนิก ฟังสดพร้อมกัน ทุกวันจันทร์ อังคารพฤหัสศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ สายต่อไปเป็นสายของอาจารย์โดเรม่อนนะฮะ แล้วก็ตอนนี้อยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับ อาจารย์โดเรม่อน
สวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะเพื่อให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าใจกัน อาจารย์โดเรม่อนก็คือ พระอาจารย์โดเรม่อนที่เคยมาในช่วงสวดส่งผีของพวกเราชาวคืนเผาผี
ครับผม
ตอนนี้สึกแล้ว
ครับ
นะครับสึกมานานยังครับอาจารย์
อ๋อ2 เดือน3 เดือนแล้วครับ
2 เดือน 3 เดือนแล้วเนาะมาเราเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ
ครับ
อาจารย์โดเรม่อน
ครับเข้าเรื่องของเราเลยครับ
วันนี้มากับเรื่องที่มีชื่อว่าบ่วงกรรมซ้ำนางโลมเป็นยังไงครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ทีนี้บ่วงกรรมซ้ำนำโลเนี่ยคือเราต้องพูดก่อนว่าในตอนสมัยที่อาจารย์เนี่ยเป็นพระ
ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็ทำคลิปในสื่อโซเชียลแล้วจนมี ผู้หญิงคนหนึ่งคุณโยมคนหนึ่งอะนะ อันนี้ยังพูดแบบคุณโยมคนหนึ่งเนี่ยก็ตอนนั้นเขาก็ดูคลิปของอาจารย์เนี่ยแหละเขาก็เหมือนโดนหลอกไปทำงานที่เกาหลี
ครับ อืม
แล้วเขาก็แบบว่าก่อนไปเนี่ยมันก็มีแบบบ่วงกรรมตรงด้านนี้อยู่แล้วก็คือ ไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายจนตั้งครรภ์แล้วก็ทำแท้ง แล้วก็ไปอยู่เกาหลีก็เหมือนเป็นผีน้อยเร่ร่อนแล้วก็ไปทำงานเกี่ยวกับให้บริการนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ มีลูกอีกคนนึงก็ไปทำแท้งก็คือ2 คน
อืม
แท้งลูก2 คนทีเนี้ยเขาก็ฟังอาจารย์ตอนนั้นอาจารย์ก็ยังเป็นพระอยู่นะเขาก็แบบทักข้อความมาอาจารย์ก็ไม่ตอบเพราะธรรมดาอาจารย์ก็ไม่ตอบอยู่แล้วของแปลกๆมาก็จะไม่ตอบใช่ไหม ทัก Facebook ทักไลน์มาเนี่ยก็จะไม่ตอบ จนกระทั่งเขาโทรมาก็เห็นเป็นเบอร์แบบต่างประเทศอะเนาะเราก็เลยลองรับดูพอรับก็ได้ไปยินเสียงคนไทยเขาก็เริ่มต้นที่จะเล่าไอ้เราเนี่ย ก็กลัวเหมือนว่าเฮ้ยแบล็กเมย์หรือเปล่าเขาฟังไปฟังมาก็เหมือนว่าเขาคงจะทุกข์จริงๆแหละถ้าไม่ทุกข์จริงอ่ะมันคงไม่เอาเบอร์ต่างประเทศที่โทรมาหาเราหรอก
ครับ
ก็เลยตัดสินใจอ่ะฟังเขาฟังจนจบเรื่องราวก็คือเขาโดนหลอกไปแล้วก็แบบไม่มีความสัมพันธ์ กับ ชายที่อยู่เกาหลีนะจนกระทั่งเขาต้องไปทำแท้ง
อืม
ทีนี้เราฟังอยู่ตอนนั้นเราก็เป็นพระใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเขาทำงานเรื่องค้าบริการ ตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ย เขาคุยอย่างนี้เลยเหรออะไรแบบนี้เลยเหรอเขาก็เล่าให้ฟังว่างานเขาก็ไม่มีเงินก็ไม่มีจะกลับเมืองไทยก็กลับไม่ได้
ครับ
ไอเราก็มานั่งสมาธิดูตอนนั้นนะเนาะด้วยความที่สงสารเขาอะ เราก็ไม่รู้ที่จะเริ่มต้นเนี่ยช่วยเขายังไงก็เลยให้เขาอะสวดมนต์พอสวดมนต์เสร็จทางมันก็เปิดเหมือนดวงจิตเราอะสื่อถึงกันได้ แต่ตอนเนี้ยเขาก็ไม่เล่าให้ฟังเนี่ย ที่ว่าเขาไปทำแท้งหรือทำอะไรมาเนี่ยแต่อาจารย์ดูจากพื้นฐานดวงก็คือดวง7หลักตัวเลขเนี่ย เราเลยรู้ว่า
เออ
ตั้งแต่หินะทักนังเนี่ยมัชฌิมาอะไรคือมันเป็นตำราตัวเนี้ยนะ
ครับ
เราก็มาจับดูว่าเอ๊ะตัวนี้มันเป็นตัวเลขแฝงก็คือเด็กที่พลัดพรากหรือเด็กที่ถูกฆ่าหรือเด็กที่ทำแท้งมา
อืม
เราก็บอกว่าเคยมีการทำแท้งไหมมีอยู่2รายเนี่ยในเนี้ย ในตำราเขาบอกนะเราก็พูดว่าในตำราเขาบอกไว้เขาบอกว่าใช่ ก็คืออ้างอิงตัวนี้มามันก็เป็นกรรมนางโลมเนี่ยแหละคือเป็นกรรมตรงนี้คือที่เขาสร้างขึ้นมาแต่ ถามว่ากรรมที่สร้างขึ้นมาเราจะสามารถทำให้กรรมนั้นมันหายได้ไหมมันทำไม่ได้ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
แต่เราจะทำให้กรรมตัวนั้นมันรู้สึกว่ามันจะเบาบางที่สุดและมันรู้สึกว่าเปลี่ยนกระบวนการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน mindset ของเขาคือจากจิตที่เขามันตกทำให้จิตเขาตื่นรู้แล้วเขายอมรับความเป็นจริงแล้วเขาสู้ชีวิตต่อได้เนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นกุศลที่เขาควรจะได้รับตรงนี้เราไม่อยากให้เหมือนนางสิริมาก็คือเป็นหญิงงามเมืองก็จริงในสมัยพุทธกาลนะเนาะแต่เราอ่ะก็ไม่อยากให้เขาอ่ะเจอเราแล้วเขาเสียโอกาสไปมากกว่านี้
ครับ อา
ก็เลยบอกวิธีที่จะ เบาบางก็คือการที่จะเอาน้ำเนี่ยไปละลายก็เหมือนเกลือนะฮะเราก็เอาน้ำไปละลายมันจะความเค็มก็เจือจางลงทีนี้เราก็บอกเขาว่าเราจะแก้ด้วยวิธีนี้นะเราจะเปลี่ยนกระบวนการความคิดคุณใหม่คุณไปหาตุ๊กตาคล้ายๆตุ๊กตาลูกเทพ เอามานะเขาก็บอกว่าพระอาจารย์ หนูจะไปหาได้ที่ไหนล่ะหนูเกาหลีไม่ได้อยู่เมืองไทยธูปเทียนก็หาซื้อยากเหลือเกิน
อืม
ไอ้เราก็โมโหนะก็พูดไปเรื่อยแบบศิษย์กับอาจารย์คุยกันนะขออภัยนะเรื่องของมึง มึงหาได้มึงก็รอดถ้ามึงหาไม่ได้มึงก็ไม่รอดแหละกูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงแล้ว
ครับ
ก็เหมือนศิษย์กับอาจารย์คุยกันแบบนี้นะ เขาก็ไปหามาอาจารย์แล้วหนูจะหายังไงล่ะบอกมึงก็ไปเลือกมาจะเป็นตุ๊กตาดินเผาตุ๊กตา อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตุ๊กตาเด็กที่มึงคิดว่า มึงเนี่ยเลือกมาแล้วอ่ะนั่นเนี่ยก็คือ จะต้องเอามาเป็นตัวแทนเพื่อที่จะย้ายดวงวิญญาณเนี่ยไปสู่ตุ๊กตาตัวนี้
อืม
ในศาสตร์เนี่ย แต่ในศาสตร์เนี่ยอาจารย์ก็ศึกษามา คนนี้ก็คือย้ายดวงวิญญาณยังไงเขาก็ไปเลือกมาเป็นตุ๊กตาคล้ายๆดินเผานะ เป็นตุ๊กตาแบบกึ่งดินเผาแหละ เขาก็เอาถ่ายมาให้ดู อาจารย์ก็บอกว่าเราต้องสวดนะก่อนที่จะทำการย้ายเนี่ยเอา DNA ของความที่เป็นแม่เนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นผมเป็นเล็บอะไรเนี่ย ใส่ไว้ในตุ๊กตาตัวนั้นแล้วผูกสายสิญจน์จากตัวเนี่ยไปที่ตุ๊กตาสวด7 วันวันละ3 คาบ ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ชุมนุมเทวดาขึ้นมาบอกเทพยดาให้รู้จากนั้นว่าอาการ32อันขึ้นต้นว่าเกสาโลมานะขาตันตาตันประมาณเนี้ย
อือฮึ
แล้วก็พูดมาปื้อเป็นคาถาบทมาไล่มาวันละ3คาบในขณะที่ไล่คาถาเหล่านี้มางานที่คุณรับค้าบริการห้ามรับโดยเด็ดขาด7 วันนี้จะอดตายก็ช่าง
ครับ
ร้องห่มร้องไห้ วันแรกวันสองสามโทรมานู่นนี่นั่นก็คือแบบโอ้ไงมันทรมานเหลือเกินมัน นู่นนี่นั่นนะเขาก็บ่นไปตามภาษาของเขาอะนะ บ่นไปตามภาษาของเขาแล้วก็บอกเรื่องของมึงมึงก็สวดๆไปเถอะเราก็วางสายใส่ไม่ใส่ใจจนกระทั่งครบ7 วันเขาทำตามโดย ตั้งสัจจะเอาไว้นะ จนกระทั่งเพื่อนเนี่ยเขาเห็นว่าเด็กมีวิ่งอยู่ในห้อง เด็กเนี่ยวิ่งอยู่ในห้องวิ่งในห้องเลยวิ่งในห้องเขาบอกว่าเอ๊ะใครเอาเด็กมาเล่นในห้องใครเอาเด็กมาเลี้ยงใครเอาหลานมาเลี้ยง
อะฮะ ครับ
แต่ทั้งที่ตัวคนเนี้ยนามสมมติเขาชื่อพรแล้วกัน เขาชื่อพรนะเขาชื่อพร เขาก็บอกว่า เขาไม่เคยเห็นนะเขาก็สวดเนี่ยเขาก็เลี้ยงลูกเขาก็เอาบูชาเนี่ยก็คือย้ายลงมาแต่ตัวแม่ไม่เห็นเด็กที่วิ่งอยู่ในห้องแต่เพื่อนๆเขาอยู่ 4-5 คนที่ทำงาน ค้าบริการเขาเห็นเด็กกุมารวิ่งอยู่ในห้องแล้ว
อืม
จากนั้นอาจารย์ก็ ดูฐานดวงว่าเอ้ยอีก2 ปีเว้ย เด็กคนเนี้ยมันจะมาเกิดแล้วนะ
ครับ
เราดูฐานดวงแต่ทีเนี้ยพระเนี่ยเขาห้ามพูดในเรื่องของ เกี่ยวพาราสีให้หญิงชายเนี่ยมาเป็นสามีเป็นภรรยากันอย่างเงี้ยใช่ไหมห้ามเราก็พูดว่า อีกปีหนึ่งมั้งเดี๋ยวเด็กมันก็จะมาเกิดแล้วมึงก็ตั้งใจกันแล้วกันนะ
อือฮึ
มึงเอามา มึงมีใครมาคุยกับมึงก็เขาเป็นพระกูก็ห้ามชักจูงด้วยห้ามนู่นนี่นั่นนะแต่มึงก็ ส่งรูปมา แล้วกูดูก่อนว่าอะไรยังไงใช่ไหมแต่มึงก็น่าจะดูปฏิกิริยากูออกนะอะไรประมาณนี้ก็พูดประมาณแบบเนี้ย
ครับ
เขาส่งมาแบบคนสองคนจนกระทั่งเขารู้เขาเองว่าอาจารย์ว่าคนเนี้ยผ่าน ประมาณนั้นแหละ
อา
แล้วก็เขาก็เลยตกลงปรงใจแต่งงานกับชาวต่างชาติคนนึง แล้วเขาก็มีบุตรขึ้นมาเชื่อไหมว่า บุตรที่คลอดออกมาเนี่ยเหมือนตุ๊กตาที่เขาไปซื้อมา
ยังไงครับ
เด็กคนนั้นมา
เออ
มันก็เหมือนเด็กที่คลอดออกมาเป็นตรงกระทั่งเขาแบบโตมาอายุ2 ขวบเข้าใจไหมเด็ก2 ขวบ
ครับ
มันเหมือนกับตุ๊กตาที่เขาไปซื้อมา รูปร่างลักษณะเหมือนกันเด๊ะเลย
อ้อ
จากนั้นเนี่ยเขากลับมาอยู่เมืองไทย เขามาซื้อบ้านที่พัทยาทำงานแล้วก็เปิดสาขาร้านคาเฟ่ที่ภูเก็ตอีกอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคืออยากจะบอกว่ากรรมที่คนทำไปเนี่ย ผมบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของแต่ละคนซึ่งเรามีกรรมเป็นของของตนอยู่แล้วเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์เรามีกรรมเป็นของของตนอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยเราอย่าล้อเล่นกับชีวิตที่เขาจะเกิดขึ้นมา
อืม
การที่เราทำแบบเนี้ย อาจารย์คิดว่า มันไม่ดีหรอกมันส่งผลกับตัวเองนะเพราะว่าโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่ผู้หญิงเนี่ยเราไปพรากชีวิตเขาอะมันไม่ดีหรอกแต่ในฐานะที่ว่าตอนนั้นที่อาจารย์อะก็ ปฏิบัติอยู่ในระดับหนึ่งนะไม่ถือว่า 100% แต่ก็จะมีรู้สึกแบบว่าเรารู้ว่าเราควรที่จะช่วยเหลือเขาประมาณนี้
ครับ
เพราะเขาอะไม่เดือดร้อนจริงๆเขาจะไม่โทรมา เขาจะไม่โทรมาหาเราเพราะเขาไม่มีใครเพราะเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ฟังธรรมะตรงโน้นตรงนี้จนกระทั่งมาเจอเรา แล้วเห็นอย่างนี้เราจะนิ่งเฉยได้ยังไงเราก็เอาวิชาเนี่ยที่เราได้เคยศึกษาเนี่ยหลายปี นะ หลายปีมากที่ศึกษามาระหว่างเทศกับตำราพวกเนี้ยอาจารย์ศึกษามาสองด้านพร้อมกัน
อ้อ
ก็เลยเอาวิชาตัวเนี้ยเอามาสอนเอามา ใช้ตรงเนี้ยจนประสบความสำเร็จเนี่ยเคสเนี่ยสำคัญนะจริงๆแล้วมี 2-3 เคส
ครับ
แต่ทางโปรดิวเซอร์เนี่ยให้เอาเคสเนี้ยขึ้นมาว่า
อืม
เนี่ยเคสเนี่ยมันน่าสนใจ
ครับครับ
เคสเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่า มันถ้าผู้หญิงไม่สุดจริงๆเนี่ยเขาจะไม่โทรมาปรึกษาเรา
อืม
และอย่างหนึ่งเขาคงคิดว่าพระที่ไหนจะรับสายเขาเพราะเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่บังเอิญ เราไม่อยากให้เขาเสียโอกาสไปมากกว่านี้เมื่อเขามีบุญมาเจอเรา
ครับ
จนกระทั่งทุกวันเนี่ยเขามีบ้านสองหลังแล้ว
อืม
เขามีบ้านสองหลังจนกระทั่งเราลาสิกขาออกมาเขาก็ยังมากราบเราเขาก็บอกว่าไม่ว่าอาจารย์จะเป็นพระหรือเป็นฆราวาสทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนในขนาดเนี้ยเขาอะ
ครับ
ยังศรัทธาและเคารพตลอดใช่ไหมนี่ก็คือลูกศิษย์เราณปัจจุบันเขาก็ยังดูแลอาจารย์อย่างเงี้ย
อ๋อ ฮะ ครับครับ
เนี่ยแหละครับ
นะ นั่นคือ
มันเป็น
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมาถูกไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ
คืออยากบอกงี้ว่าเอาจริงส่วนตัวผมอะผมก็ไม่สนับสนุนในการที่จะให้ใครทำแท้งอะนะครับแต่ว่า
ใช่ครับ
แน่นอนแหละว่าเราเชื่อเหลือเกินว่าบาปเนี่ยมันไม่สามารถแก้กันได้หรอกแต่ว่าทำเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเอาจริงถ้าพูดแบบไม่ได้เข้าข้างใครไม่ได้สวยหรูก็คือ
ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ
เราไม่สามารถกลับไปย้อนกลับไปในอดีตได้เพื่อที่จะแก้ไขได้
ใช่
แน่นอน พอมาถึงตอนนี้เราก็ต้องชดใช้กรรมที่เราเกิดขึ้น
ถูกต้องครับ
แล้วก็เมื่อกี้แม่อาจารย์บอกว่า อาจารย์บอกว่า เปลี่ยน mindset ให้เขาโอเคแหละแน่นอนว่าเขาอาจจะจมกับเรื่องราวที่เขาเคยทำมาในอดีตแต่ว่าวันนี้ชีวิตถ้ายอมรับจริงว่าชีวิตมันต้องเดินต่อไป
ใช่ อืม ถูกต้อง
มันยังมีคนที่อยู่รอบข้างที่เราต้องคอย support เราต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นพ่อไม่ว่าจะเป็นแม่ก็ดีหรือว่าอะไรก็ตามก็ดีเพราะนั้นโอเคหนึ่งสิ่งที่ในส่วนตัวผมนะครับอาจารย์คือผม
อืม อ่าฮะ
อะเชื่อว่าบาปมันไม่สามารถที่จะแก้กันได้มันไม่สามารถที่จะล้างกันได้ส่วนตัวนะฮะ
ใช่มัน
แต่ว่าชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อไปตราบใดที่ลมหายใจยังอยู่มันก็ต้องสู้กันต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่เราเคยทำผิดพลาดมาแล้วนั่นคือการผิดพลาดเราจะไม่ทำเพิ่มอีกหรือว่าทำแบบเดิมอีกก็เท่านั้นเองครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
อือฮึ
เนี่ยเนี่ยอันนี้ท่านสรุปได้ดีมากผมจะสรุปแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้หรอกในสิ่งกรรมที่เราทำไป
ครับ ครับ อือฮึ
แต่เราอย่าลืมนะว่าเราเกิดมาเนี่ยเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อแก้ไขปัญหาและเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างให้กับคนที่อยู่รอบข้างเรา
ครับผมอืม
แน่นอน เราอาจจะพลาดเราอาจจะผิดพลาดกรรมนั้นคือกรรมของเราอยู่แล้ว
ครับ
เราอาจจะต้องชดใช้ในชาตินี้หรือชาติหน้าหรือชาติต่อๆไปเราไม่มีทางรู้หรอกครับแต่ที่เรารู้คือณปัจจุบันขณะเนี่ยเรามีใครอยู่รอบข้างเรามีใครอยู่ข้างหลังเรามีภาระอะไรที่ต้องสู้และฝ่าฟัน
ครับ
อันนี้แหละสำคัญที่สุดครับนี่คือโลกของความเป็นจริงครับ
อืม ครับ
อ่า
นะ ฮะเนี่ยวันนี้ขอบคุณอาจารย์โดเรม่อนมากนะฮะที่มา เล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของ บ่วงกรรมซ้ำนางโลมอาจารย์ก่อนจะวางสาย
ครับ
ฝากช่องทางในการติดต่ออาจารย์หน่อยได้ไหมหรือว่าใครจะเป็น FC อาจารย์
เอ
เข้าไปติดตามอาจารย์ได้ทางไหน
อ พิมพ์ไปว่าสาธุสดชื่นอาจารย์ม่อนนะฮะตอนนี้ก็ออกมาเป็นฆราวาสแล้วก็ทำพิธีจุดเทียนเสริมดวงนะก็ช่วยนี่แหละแบ่งเบาภาระใครเป็นกรรมอะไรมาเราก็บอกว่าเราช่วยไม่ได้หรอกแต่เราแบ่งเบาทำจากร้ายให้ผ่อนเบาแล้วก็กลายเป็นดีขึ้นมาได้
ครับ
ประมาณนั้นก็ติดตามได้ว่าอาจารย์ม่อนนะหรือสาธุสดชื่น TikTok ก็มีเพจก็มี
นี่ นี่
อ่า
ชื่อเดียวกันไหมฮะ
ชื่อเดียวกันเลยครับอาจารย์ม่อนครับผม
โอเค เดี๋ยววันนี้ขอบคุณอาจารย์ม่อนมากๆนะครับ
อ่า ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สาธุครับสาธุสาธุครับผมครับผมครับครับครับ
ครับผม